บางคนเขาไอ้ดีเลยเขาไม่เขาไม่ยอมเปลี่ยนทรงนะ
มากสุดก็ถักเปียเฉยแต่ก่อนก็ผมยาวนั่นแหละ
ตอนนี้ไอ้เพื่อนพี่เป็นลูกสองลูกสามพี่ยังอยู่ที่เดิม
โอ้โหพี่มึงไม่ต่างกันหรอกพี่
ตอนนี้พี่เอาที่เห็นผมลูกลูกหนึ่งคนน่ะส่วนใหญ่มีแค่คนเดียว
เหมือนเหมือนว่าถ้าเขามีลูกแล้วเขาจะมีความรับผิดชอบเยอะขึ้นแบบเขาจะแบบ
เขาจะเก่ง
อย่า
เออผมไม่มีลูกกันเลยสักคน
อย่า ผมว่าอันนั้นมันแล้วแต่คนวะ
ไม่ส่วนมากไอ้ที่พี่เห็นที่แบบมันต้องมีบ้านมีรถอะไรหมด
ใช่ไหม
ไม่รู้สิ
ต้องมีหนี้
ผมว่ามัน
เออมันต้องมีหนี้คนเราจะก้าวข้ามไปได้มันต้องมีหนี้ไป
ตรงนี้นี่
ใช่คนจะรวยต้องมีหนี้
แต่แต่พี่ไม่มีแต่ว่า
ไอ้เหี้ย ฝั่งนู้นมันปัดโกดกันหมดเลยนี่หว่า
กว่าอะไรเราก็แฟนโกด กูคนเดียวเลยดีกว่า
ก้าวข้าม
<laughs> เขาแปดมาเรียงกันหมดเลยเน็ก มีมึงกับโกดอยู่คนเดียว
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย จริงๆกูไม่ควรเอาโกดมานะ
ก้าวข้ามไปได้จะต้องมีนี่ what the fuck
มึงออกมาเองนี่ช่วยไม่ได้
เราจะได้ขยันทำงานเนี่ย
พี่ อย่าตะกายเหี้ยนั้นใช้กับผมไม่ได้
เฮ้ยลืมเอาหัว
ออกวอร์ดไม่ต้องออกก็ได้เดี๋ยวมันออกให้เองนี่
เอาเลยสักทีสิ
มันแฟดไปแล้วน่ะ นั่นน่ะตันเลย
เออ
นี่มึงมึงออกไอ้สัส
เออเออ เออ
เอามูมูอีกแล้วเหรอเมื่อวานก็แพ้เพราะมันไอ้เหี้ย
เออ
อ้า
เออ
ตายตาย
เออ เออ
ยูริเกียน has spawned
เออ
You have this lane
เอ อ
อ้า
ยังยังยังอยู่บนกันอยู่จัดไป เฮ้ยอย่าให้มันกลับบ้าน
อย่าให้มันกลับพี่จะกลับแล้วเนี่ย
เออ เอา
อ้า
เออ
อ้า
เออกลับบ้านละกลับบ้านละ
ไม่ใช่มันสิไม่ใช่มึงสิ
ไม่ใช่กูไง
ทำไม ทำไมทำไมกู
เออ
พี่อัพอีมาก่อน <laughs> เด็กเกียนี่
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
ฟังไปโอเค เรียนล่างเจอกันนะไล่ไป
เอ้ย
สรุป กูอยู่
เวลยังไม่สามนี่ซาจังเลย
เวลหนึ่งนี่ห้าวจัง เฮ้ย
จะโป๊อย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอไอ้เหี้ย มันไม่สนด้วยนะว่าตัวจริงตัวปลอมขอแค่ได้ดึง
มันได้ดักฮาเวต
เลือดกูเต็มมันไม่ได้
เมื่อกี้มันขึ้นอยู่นะ
โอ้ยเจ็บปีอ่ะ
ได้เหรอ damage มันต้องเสีย
มันตีร่างปลอมไง
skill เยอะอยู่ ใช่ไง
อืมก็เมื่อกี้กูเห็นมันเด้งขึ้นอยู่
ได้คาเวียสี่ละ
สีแดง
ไม่ไม่ไม่สี่ไม่ได้สี่
อ๋อ
ไอเด็กเหี้ยนี่เปลี่ยนหูไหม <laughs> หูหนวกหูหนวกของจริงแล้วเนี่ย
โทษโทษ เฮ้ยไปไหน
เหี้ยเอ้ยกูว่ากูไปออกชีนดีกว่า เกลียดท่าวาร์ปวุกงเลย เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแวบๆวะ
จะเอตัวเอง
รู้สึกไม่ดีเลย เฮ้ย ไอปลาดอกนี่
เฮ้ย
มันต้องเจ็บอะอย่างน้อยมึงต้องเจ็บอะ
ไม่ให้กลับมาดีหรอก หุ้ยแก
เออเต็ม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 
ใช่ ถือว่ามีความสามารถอยู่
โอ้ยเต็มเต็ม กูว่าเราไปเล่นเลนอื่นดีกว่าไหม
กลับกันกลับกัน บอกเลยพวกนี้ไม่หกเจอกัน
ครับด้วยครับด้วย เอารองเท้าก่อนดีกว่าเพื่อน
อื
โอ้ยมันรู้มันรู้มันรู้
ม
ไม่ยิงมึงไว้ยิงกู
มันรู้ไงมันรู้
เนี่ยเมืองกดเนี่ย
เฮ้ย
อ้า โอ้
ได้จริงด้วย
บอกแล้วว่าได้
ไม่ไม่ได้แหละแต่กูไม่คิดว่าเลือดกูจะลดลงขนาดนั้นไง
โอ้ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย กระโดดไม่ทัน มันเท่าไหร่นะ
ดู <laughs> ไอ้ปลาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
ไอ้ลิงโง่แกน่ะทำให้ฉันดูแย่มันปั๊มดาร์ก
มังกรมังกรแล้ว
ดาร์คฮาเวทจากแกน่ะ
แต่มึงโดนดึงนะไม่เกี่ยวกับกู
ไม่แต่ว่ามันแรงเพราะมึงไง
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว
เกี่ยวดิ
ไม่เกี่ยวแต่มึงโดนดึงอ่ะ
ก่อนเลยก่อนเลย
เราจะอยู่อย่างนี้น่าเกลียดนะไอ้เหี้ยกอยกด E กับ W โอ้โหเหี้ยจริง มันปักบอร์ดไว้ในบ้านกูเลย โอ้ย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 
ไม่ไหวแล้วที
เราไม่ไม่ได้ตีไกลไง
อ๋อ เด็กจังไม่ไหวแล้ว
ออกรองเท้าจริงปะเนี่ย เน็ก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 
มา มาล่างสักคนไหมล่ะเดี๋ยวกูไปบนเอง
ไม่ได้เดี๋ยวเวลหกกูจะจัดการมัน
เฮ้ย
ตอนนี้พวกมันเหลือกันเวลหก กูกับไอ้คีจะคอมโบกัน
เฮ้ยใช่เปล่า
เออมึงลองขนไปปั่นสวยๆก็พอ
เฮ้ย
อุ้ย
ถึงก็ออกกันกัน skill ที่แรกแล้วอะ
มันคูลดาวไว้ได้แหละมันคุ้ม
รู้แต่แบบไม่ไหวแล้วเหรอ
เฮ้ย เอ้า
เอาดิไอ้เหี้ยนี่หลุด
อืมสักทีดิโห จะเอาตัวดึงตัวดึงตัวดึงว้าทันอีกตัวดึงเอ้าเพื่อนว้าไม่ทัน
อ้า
เอาเว้ย
เพื่อนไม่ warp อันนั้นอะหลุด
มันจะตีพี่อาจอ่ะผมก็เลยเข้าไปกัน
ไม่พี่หนีทันไง
คูณาดาดกูจะยืนอย่างเงี้ยแหละ ไปละ หายด้านละ
ยืนมอบจ้ะ
เฮ้ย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 เหมือนรู้เหมือนรู้ เฮ้ย
เสียวเสียวไปดี
<laughs> ผมไม่ไปตรงนู้นเหรอ
ก็มึงมาอยู่กับกูอะ
เออ
คิวกว่าติไปแล้วนะ
อืม
เฮ้ย ทำไมเข้าอย่างนั้นล่ะเพื่อน
ยิงนานแล้วไง เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทันแล้วป้อม
ไปช่วย
เออ
แหกแล้ว
ไปช่วยมังกรล่างดีกว่า
เอ้ยมาแล้วด้านข้าง
โอ้โหขี่เอ้ยเพิ่งเวลหกเองมันจะคอมโบกันตั้งหน่อย
อ้าว
ก็แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัวพี่
กลับไม่โลก
อ้าวเวลา ตะมูมูนี่ด้วย
อ้าว
มังกรมังกรมังกร
มาก่อน เฮ้ย
เน็กกด <laughs> กด
อะไร
skill ไปเลยโดดไปเลย
กดทำไมอ่ะ
อ๋อเน็กมันไม่ได้ออกชีนนี่หว่า
งงเลย
เฮ้ยแต่ skill อันนั้นมันไม่มีชีนเหรอ
ไม่มี
อ้า
ไปเอามาจากไหนว่ามีฉีน
จำไม่ได้ ไม่จำไม่ได้ ไม่มี หมวดนี้กูชอบออกของมีชีน <laughs> ติด
งงเลยฮะให้กระโดดทำไมวะ
เน็กหลังมึง
เห็นแล้ว
behind you
กลับดีกว่า
อ้า
เป็นปลาน้อยที่แพ้แวมไพร์ อายุ
เออ
กูหลบแล้วนะ
เออ ไม่ระเบิดเกิด
เจฟมัน เจฟมันหน้าด้านใช่ไหมหมดนี้
เกมมันชิว
หน้าด้าน มันหน้าด้าน
ต้องออกตัดคิวด้วย
พูดหน้าด้าน
ผมมังกรมันเกิดไวจังวะ
หมดนี้แบบอะไรกันไหม
อุ้ยมันไม่เดิน อุ้ย เออ อุ้ยเจ็บ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิด
อืม
โอ้ เฮ้ย ยอไม่
กลางกลาง
กำลังไปครับ
ตะโกนเหมือนโดนแย่งจากศัตรูไอ้เหี้ย
เอ๋ย
ใครมันเข้าไปอย่างนั้นนะ
ผม ผมนี่แหละ
ได้ไหม
ได้ต้องได้สิเออไม่ได้
ได้จริงด้วย เอาแล้วเอาแล้วป่วยพีชีไปอีกท่านแล้ว
อ้า
แบบสูญเสียไปเท่าไหร่อะทั้งหมด
ทั้งหมด
แล้วมันคุ้มไหม
ไม่เออคุ้มก็ได้
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำสบายลูก
เอออะไรเพื่อนปะ อืม ไหน โอ้ไม่โดน เฮ้ย
โอ้โหเข้าไงวะเนี่ย
เออ วิ่งไปเจ้ามังกร เออ
มัน
เว้ย
มันมีขาแต่มันไม่ใช่วิ่งไงดิ
เออ
<laughs> เอ้ยใจเย็นใจเย็นเลย
เอ้ย
เอ้ยเกือบแล้ว
โอ้ย
แต่ไม่ได้นะมึง
อย่าง อย่างฮาเลยเพื่อน
อ้าวช่วยกูด้วย
ไอ้บัวเห็นเลยมันเรื่องนี้นะเมื่อก่อนก็น่าเล่นดีนะเนี่ย
ช่วยกูด้วย
มังกรก็น่าเล่นแหละแต่กู ก็ยัง ไม่ค่อยชอบการที่ W มันไอ้นี่เลย แต่หมวดนี้ดาวมันเพิ่มเรื่อยๆไงตามเวลอะ
โว้ ไข่มันเซลวะ อุ้ยสองตัวไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ใครมันเซล
ไม่เอาแล้วโอ้ยอ้าวอ้าวเพื่อนกูมาแล้ว
ใครมันเซล มันไม่เซลมันจะฆ่ามึงนั่นแหละ
เพื่อนกูมาแล้ว
หลายตัวแล้วไม่สองตัว
เออ ฝั่งเราเยอะฝั่งเราเยอะ อืมฝั่งเราเยอะฝั่งเราเยอะ เออ
มันตายบ่อยขนาดไหนเนี่ยได้ตังค์ไม่เกี่ยวอะไรเอง
มาส่ง มาส่งมาแซวเราอ่ะโดย
หมายถึงตัวไหน อ๋อตายบ่อยไอ้ทะเลล่างอะไรบ่อย
อะไรวะแต่เมื่อกี้ตีไม่กี่ทีหายเลยอะ
อีอี
ไอ้เด็กเหี้ยนี่
อะไรเพื่อน
โดดหลบป้อม
ก็แทงไอ้เราสองเม็ดแล้วเนี่ย
น้อยไป
หน่อนี้ เฮ้ย
ช่วยด้วยกูติดกูติด กูติด ไอ้เหี้ยกูติด
วาร์ปดิ
รู้แล้ววาร์ปได้แต่อยากให้รู้ว่ามันดีบั๊ก
ช่วยเลยกูติด อืม นั่นแหละพี่สุดยอด
เขาเข้า
ตาย
เออเฮ้ยมันไม่ตายพี่โอ้โห
แฟดเข้ามาในอติ
อย่าให้มันรอดเอาให้มันได้
เฮ้ย
อย่าให้มันสวนกลับมาแล้วไอ้เหี้ยเน็กตายนะ
อืม
ยอม
อ้าว จีจี